สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมมันเพชรกันอีกเช่นเคย มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงมาอยู่ในรหัสอันนี้ เป็นรหัสรองผมเองนะ รหัสหลักผมก็ ไม่อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ ก็นะ เราก็ต้องมาเล่นรหัสรองก่อนนะแบบรหัสรองนี้มันไม่ได้เติมอะไรเลยไง ผมก็จะมา เล่นให้ดูเฉยๆนะ ก็จะมาเล่นโหมด จัดอันดับนะฮะ มันไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะช่วงเนี้ย ไอโหมดอันนั้นก็ออกไปแล้วนะ โหมดใหม่อะที่ผมเพิ่งลงไปนะฮะ ออกไปแล้ว ผมเล่นได้แค่ไม่กี่ตาอยู่เลย นะ ก็ออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็มาเจอกันใน CVC เหมือนเดิม CVC อาจจะเยอะหน่อย นะครับ เมื่อกี้ ผมเปิดการตั้งค่าของผมนะ แต่ไม่รู้นะว่าแต่ละคนจะบอกว่าโหดหรือเปล่าแต่ผมว่า มันไม่โหดเลยสักนิดนะ ไม่รู้จะปรับอะไรปรับร้อยให้หมดเลย โอ้ยยิงทางนู้น ยิงทางนู้น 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 ทางไหนวะ เอ้าหาไม่เจอละ ช้าเลยแล้วกัน มาดิ กากระโดดถีบครับ เอาแล้วเอาแล้วคนนี้เหลือคนเดียวนะ ชุบเพื่อนข้างหลังก็ไม่ได้นะ เนื่องจากมีคนอยู่ข้างหน้า ยิงไปนั่นแหละ เรียบร้อย อ้าว ไอ้นี่ นายมันเหมือนโปรจังเลย ใส่ชุดแบบนั้นซะด้วยนึกว่าโปรนะ อะไรมันวะ ลองทำบ้าง มันต่อยค้างใช่ไหม เห็นแต่หน้าแมวนะ ไม่เห็นอะไรเลยนะ เสียงผมอาจจะไกลๆหน่อยหรือว่าอะไรก็ตามนะ พอดีว่าเก้าอี้ผมอยู่ไกลแล้วผมไม่อยากขยับ ขยับแล้วเสียงมันดังมากนะ ไม่อยากจะให้คนอื่นเสียหู แล้วขยับแล้วก็มาบอกว่า หูฟังไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ให้เกิน มาโคตรเร็วเลยพี่ เอ้า เอ้า สวยแล้ว ปูป่ะไม่น่าใช่นะ เราจะหาคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ หาว่าคนอื่นโปแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้นี่เจอคนละไอ้นี่ที่ยิงกับมันอยู่เมื่อกี้ ไหนดูสิ ถือว่าแล้วทำไมเล่นไม่เก่งกันเลย แต่อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ผมว่าผมถนัดในมือถือมากกว่าในคอมนะ ไอเนี้ยทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย ผมก็ ไม่ค่อยถนัดจริงๆแหละ กระโดดไปกระโดดจงหยองนะเพิ่มเสียงหน่อยไหม เพื่อความเร้าใจในการยิงมากขึ้น เพื่อนไม่ได้ AFK นะเราก็ไปพร้อมเพื่อนเลย ครั้งนี้โชคดีหน่อยปกติจะเจอแต่คน AFK นะครับไม่มาเล่นด้วย ผมก็จะรอดักยิงปลาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีปลามาติดกับอุ้ย ผมว่าเราเจอโปรจริงๆแล้วประมาณนี้ ไหนตรงนี้โอ้ยตายแล้ว จากตรงไหนล่ะนั่น มันเห็นว่ามันจะไปทางไหน เพื่อนไปจัดการจัดการจัดการกระสุนหมดกระสุนหมด เอาฝั่งนี้เองเว้ย เห็นละ เรียบร้อย ปัญญาเปียบ ไอ้นั่นน่ากลัวมากเลยเสื้อขาวอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ตาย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 กูตายกูตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้า เอาน้องไอวอ กดปิดกลายเป็นไอวอเลยเป็นไงล่ะเพื่อน เอาเปล่าไม่เอาค่ะไข่เอาเองนะ โอ้ยตายปืนลั่น เอาบั๊กผมได้แค่อย่างเงี้ย มันบั๊กอะ GM เอามันออกไปจากตรงโอ้ ยอมตายยอมตายเพื่อชีวิต เดี๋ยวนะสักครู่นะ ไปไหนไปไหน เพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว เอ้า บักหนักเข้าไปใหญ่เลย เฮ้ย ไอ้บ้า จี จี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 อ่ะ ขยับไม่ได้โอ้ได้แล้ว เออยิงให้ตายซะ จะได้หายบั๊กสักทีนะ ก็มาดูกันนะคนนี้ถือลูกซองควงหนึ่ง มาแล้วโปครับไม่ใช่โปนะเรียบร้อยน่าจะโปจริงๆเลย เข้าไปอยู่ในนรกซะ เนี่ยยังจะมาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่เลย เออเนี่ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมต้องเดินแค่เนี้ยผมวิ่งไปไม่ได้อะครับ มันบั๊กกับ GM MG รถใช้ดี อร่อยด้วย แล้วเพื่อน ไปทำไม อยู่ตรงนั้น โอ้ย โอ้ย ตุ่มตุ่มโอ้ไอเป็นเมาส์ก็เหลือเกิน ดูนะดูนะเอาไม่ใช่ นะหายบักยังหายบักยัง นะ เรียบร้อย โอเค โอเคแล้วก็ไปจัดกันอีกเกมเลยดีกว่า เปิดไปนะไม่ได้ของถาวรหรอก ไปจัดกันอีกเกมเลยนะไป ตัดไปตอนเข้าเกมแล้วละกัน ช้าหน่อย โอเคนะ ก็มาอยู่กันที่เดิม เมื่อกี้ ออกเข้าใหม่ น่าจะหายบั๊กตรงนั้นแล้ว แต่ตอนนี้มันมาบั๊กตรงเพื่อนล้มเพื่อนเราตายหมดแล้ว สุดยอด ดูในแผนที่ก็รู้ หายบั๊ก อันนี้เป็นปกติ โอเคหายแล้วนะ วิ่งได้ปกติโอเคเราเก็บปืนคนอื่นเอาแล้วกัน และนี่ก็คือผลลัพธ์นะ GM ขอเข้าใหม่ เยี่ยมต้องสุ่มเอาใช่ไหมเนี่ยว่าได้ปืนอะไรไม่ได้ด้วย โอ้ GM เอ้ย GM ครับแก้บังทุกอย่างได้ไหมเนี่ย GM ผมจะรีบเล่นนะเดี๋ยวเวลาหมดก่อน มันเกินแล้วมัน ช่วย ผมต้องหาปืน สักกระบอก ไว้ต้านทานผู้ก่อการร้ายนะ จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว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 โอ้ลม ขึ้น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  นะเราก็ต้องดูเขาไปก่อนเรายังซื้อปืนไม่ได้ไง อันนี้ก็ไม่ต่างจากเราเลย ใช้ปืนพกคือกันแต่ปืนพกมันแรงกว่าเราเฉยๆ เสียงดังจัด เร็วๆ ยิง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยังตกอีกไหมเนี่ย สุดยอดเลยค่ายนั้น มันซื้อของไม่ได้อะ บ้า นะ ซื้อของไม่ได้อะ อันนี้เรื่องจริง ผ่านจอทีวีซะด้วย มีแต่ปืนพก แค่ปืนเดียว ฮัลโหล เกมช่วยผมที เราเก็บปืนเพื่อนที่ตายแล้วกันเพื่อนมันตายอยู่แล้วล่ะ นะ มันได้ยินป่ะวะเนี่ย ปกติแล้วเปิดไมค์ปิดไมค์แล้วมันก็จะได้ยินนะ ได้ยินอย่าตอบกับมันนะเว้ย ว้าย ว้ายตูโดนยิงมันยิง โอ้เรียบร้อยดอลลาร์ ไปคานลงเป็นเป็ด คานมาเป็นลูกเป็ดเลย แม่เป็ดช่วยด้วยอ้าวไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ โอ้ไม่นะเพื่อน เพื่อนหนีไปเพื่อนเพื่อนหนีไป เป็นไงล่ะผสมผสานกันอย่างกับแม่เป็ดกับลูกเป็ดบ๊ายบาย ขอให้มันซื้อของได้แล้วกันนะ ของไม่มีอ่ะ โอ้ย มันซื้อของไม่ได้อ่ะ เก็บกระสุนจากเพื่อนเอาแล้วกัน
พาเดินเกมเดี๋ยวพาเดิน
นะ อุ้ย เขาใจดีจัง เจ็บอยู่เจ็บอยู่ นาน สวยแล้ว ไอ้ เราจะอยู่กับเขานะ เขาเป็นคนที่ใจดีกับเรามาก ออกเข้าเกมใหม่ซื้อของอะไรไม่ได้เลย เพื่อนเราจะทำไหนเนี่ย โอนายจ๋า ข้างบนบักเหรอวะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปแบบเศร้าๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย